สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูได้นำใบงานของสัปดาห์ที่สามไปมอบให้กับนักเรียน และก็รับใบงานในสัปดาห์ที่สอง และสอบถามปัญหาก็พบปัญหาหลายวิชานะคะ อย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนไม่เข้าใจคำศัพท์ ก็เลยทำแบบฝึกหัดไม่ได้ ครูก็ได้อธิบายเพิ่มเติม ดูตัวอย่างของเสือนะคะ เสือทำแบบฝึกหัด เรื่อง My Family เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดูนะคะว่า เสือทำไม่เข้าใจอย่างไร ครูก็ได้อธิบายให้ให้เสือได้เข้าใจนะคะ
ดูคำนี้ แน่ หูก็ตาไม่ดี grandfather grandfather แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร grandfather แปลว่าปู่หรือตา
น่ะพยักหน้าหงึกๆนี่ไม่รู้ว่าเข้าใจจริงหรือไม่เข้าใจแต่ก็ชี้
ควรจะเป็นรูปไหนล่ะ เอ๊นี่ก็เอาคำนี้มาเติมใช่ไหม
ชี้รูปภาพกับ
คำที่สอง grandmother แปลว่าย่าหรือยาย
คำศัพท์ได้ถูกต้อง ถ้าหากว่าม
ไหนล่ะ
ี
เอ้ย่าหรือยายคนเดียวเลย
คุณครูหรือว่ามีพี่ๆอยู่ใกล้ๆนักเรียนสอบถาม
family แปลว่าครอบครัวก็ต้องมีหลายๆคน
หรือไม่นักเรียนก็เปิดหาคำศัพท์ใน
เอ อเห็นไหมเก่งอย่าง
วิดีโอในคลิป
mother แปลว่าแม่ก็ต้องไม่แก่มาก
ใน Google นะคะถ้ามี
เออนี่นี่แหละ mother and son ก็คือแม่และก็ลูก
อินเทอร์เน็ตแต่ถ้าไม่มีก็ มี Dictionary
หญิงหรือชาย son อะ
ก็จะช่วยได้เยอะนะคะ
ผู้ชายแม่แล้วก็ลูกชายคนไหน มีแม่แล้วมีลูกชาย
คุณครูก็เลยให้แบบฝึก สัปดาห์ที่สองในวิชาภาษาอังกฤษ ให้เสือกลับไปทำใหม่ให้สำเร็จนะคะ แล้วก็มี วิชาภาษาไทย ของ เด็กหญิงพรจิรา เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง พรจิราไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจเรื่อง เอ่อ
มีหลักฐานอ้างอิงได้เนาะ แต่เนี้ยหนูเขียนว่าเราต้องกินผักที่สะอาดมีคำว่าต้องแสดงว่าเป็นข้อคิดเห็นไม่ใช่ข้อเท็จจริงละ ถ้าเป็นข้อเท็จจริงก็ต้องดูที่เนี่ย
ในสัปดาห์ที่สองภาษาไทยเป็นเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น
สองพี่น้องพ่อกับเบี้ยสั่งส้มตำปูจากรถเข็น เขาสั่งจริงไหม
ข้อเท็จจริงเนี่ย
จริงพิสูจน์ได้
จะต้อง
ดูจากใน
สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ครูได้อธิบายให้ฟัง
เอามาเขียนตรงนี้ อะไรจะเป็นข้อเท็จจริง
เราเรียนมาแล้วในชั้นป สี่ แต่อาจจะลืมไป มีหลักฐานพิสูจน์ได้ เชื่อถือได้ ถ้าเป็นข้อคิดเห็นน่ะก็จะเป็นเรื่องของความคิดเห็น
ผงชูรส ใส่ผงชูรสมากไม่น่าจะปลอดภัย เป็นข้อคิดเห็นไหม
มักจะมีคำว่า น่าจะ ควรจะอาจจะ
ไม่น่าจะปลอดภัย
อะไรประมาณนี้นะคะ
เออข้อคิดเห็นใส่ผงชูรสมากไม่น่าจะปลอดภัยนี่เป็นข้อคิดเห็นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปแก้ไขกันตอน
นักเรียนที่ทำไม่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าเปิดเทอมมาเนี่ยคุณครูจะทบทวนให้ทุกแบบฝึกหัด
ตอนแล้วเป็นไงลูก อันนี้เอาใส่
เราก็จะมาแก้ไขที่เราไม่เข้าใจพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและผู้ปกครองนะคะ ในสัปดาห์ที่สามวิชาภาษาไทยจะเป็นเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึก เรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนักเรียนไปศึกษาใบความรู้ในเรื่องของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องก่อนนะคะ แผนภาพโครงเรื่องก็คือ การเขียนเพื่อแสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่อง สามารถทำให้นักเรียนจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะต้องอาศัยการตั้งคำถามและตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านว่าตัวละครมีใครบ้าง สถานที่เกิดเหตุคือที่ใด มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และผลของเหตุการณ์นั้นคืออะไร แล้วจึงเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่อง ดูตัวอย่างจากนิทานเรื่องหมากับเงานะคะ หมาตัวหนึ่งขี้ขโมยโดยเชื้อชาติ เข้าตลาดลักเนื้อวิ่งถลา ข้ามสะพานแลลงในคงคา เกิดแก่ตาตนเห็นเป็นเงาโต ก้อนเนื้อในน้ำนั้นดูยิ่งใหญ่ จึงสู้ทิ้งชิ้นที่คาบด้วยยะโส หมายจะแย่งชิ้นใหญ่จากหมาโซ ด้วยความโง่ครั้นทิ้งก้อนเนื้อลง ในน้ำแล้วเนื้อเงาก็หายไป จมน้ำใสทั้งสองสิ่งประสงค์ คือของตัวและที่หวังตั้งจำนง ทำลายลงเพราะโลภหลงงมงาย หลังจากที่นักเรียนอ่านนิทานเรื่องหมากับเงาแล้วนักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์นะคะ ว่ามีหมาตัวหนึ่ง นิสัยของมันคือขี้ขโมย มันไปไหนคะมันไปตลาดไปทำไม ไปขโมยเนื้อ เมื่อขโมยแล้วไปไหนวิ่งข้ามสะพาน ในสะพานนั้นใต้สะพานมีอะไรคะ มีน้ำนะคงคานี่แปลว่าน้ำมองเห็นอะไรในน้ำมองเห็นเงาเงาเป็นของใครเงาก็เงาของเจ้าหมาตัวนี้แหละ เงาที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะโตกว่า ความเป็นจริงใช่ไหมคะ มองเห็นก้อนเนื้อนั้นใหญ่ ก็เลยอยากจะได้ชิ้นที่ใหญ่กว่ามันทำไงล่ะ มันก็เลยจะแย่งชิ้น ชิ้นเนื้อที่อยู่ในเงานั้นมันก็จึงทิ้งก้อนเนื้อที่มันคาบลงไปในน้ำพอเนื้อตกลงไปในน้ำเป็นไงคะ เงามันก็หายไป สรุปว่าหมาได้กินไหมได้กินเนื้อที่อยู่ในเงาไหมคะก็ไม่ได้กินเพราะอะไร เพราะความโลภนั่นเอง ทีนี้เวลาเรามาเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เขาก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนจะต้องตั้งคำถามและตอบให้ได้ตัวละครในเรื่องมีใคร มีหมาตัวเดียวใช่ไหมนักเรียนก็เขียนหมาตัวหนึ่ง สถานที่เกิดที่ไหนล่ะ บนสะพานข้ามแม่น้ำ เหตุการณ์ที่เกิดก็คือนักเรียนนำบทร้อยกรองหรือกลอนสุภาพที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยเอามาเขียนเป็นร้อยแก้วด้วยสำนวนของตัวเอง นะเช่นหมาขี้ขโมยตัวหนึ่งลักเนื้อวัวแล้ววิ่งข้ามสะพานเห็นเงาของตัว อยู่ในน้ำก้อนใหญ่กว่า มันจึงทิ้งก้อนเนื้อที่คาบไว้ แล้วตกลงไปในน้ำผลของเหตุการณ์เป็นยังไง เนื้อชิ้นที่หมาคาบมาจมหายไปในแม่น้ำและเงาของเนื้อก็หายไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภนัก มักลาภหายควรพอใจในสิ่งที่ตนมี นี่แหละคือลักษณะของการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ทีนี้มาดูในใบงานที่ห้าของนักเรียนเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องแก้วหน้าม้า นักเรียนลองอ่านแล้วก็ลองฝึกเขียนตามใบงาน แล้วพรุ่งนี้ครูจะมาเฉลยให้นะคะสวัสดีค่ะ